นี่นะคะต้นหมากหลอดนะคะ เอามาปลูกได้สองสามปีแล้วค่ะรอชม ต่อไปนะคะว่ามันจะออกลูกกี่ปี ผลไม้ที่ให้ ประโยชน์มากมาย หมากหลอดค่ะหมากหลอด นี่ค่ะเก็บเครื่อง ต้มยำ จะปิ๊กไปบางกอก ของสดๆจากสวนเราเองจ้าหน้าบ้าน